การเลือกตั้งที่เปลี่ยนแปลงอนาคต กกต.ชวนร่วมโรดโชว์ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง เพื่อสุจริตในการเลือกตั้งสสศรีสะเกษเขต ห้า การเมือง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช พอลิทิกส์ คุณคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะช่วยลดปัญหาการซื้อขายเสียงหรือไม่ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย ในยุคที่ประชาธิปไตยกำลังถูกทดสอบการเลือกตั้งที่สุจริตและโปร่งใสกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรรมการการเลือกตั้ง กกต.ได้จัดกิจกรรมรถโชว์ รถโชว์ ด้วยหัวข้อ ไม่ซื้อสิทธิ์ ไม่ขายเสียง เพื่อกระตุ้นความตระหนักของประชาชนในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จังหวัดศรีสะเกษเขต ห้า ซึ่งจะมีการลงคะแนนเสียงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬาวงกลมอำเภอขุนหาญ แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่มีการลงคะแนนเสียงล่วงหน้า ทั้งในเขตและนอกเขตเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการทดสอบความสุจริตของประชาชนอย่างแท้จริงนายสันทัด สิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้ง กกต.เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมนี้โดยเขาได้ยืนยันว่ากิจกรรมนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างการรับรู้และกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างรวมถึงเชิญชวนให้ประชาชนในอำเภอขุนหาญและภูสิงห์ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่กำหนด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปกิจกรรมนี้ไม่ได้เพียงแค่การรณรงค์เท่านั้นแต่ยังมีพิธีปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนประชาชนออกไปแสดงพลังและใช้สิทธิเลือกตั้งภายใต้เจตนารมณ์ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงเพื่อร่วมกันรณรงค์ขับเคลื่อนประชาธิปไตยที่แท้จริง นายสันทัดยังได้กล่าวอีกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีให้ประชาชนได้ใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของบ้านเมือง นอกจากนี้เขายังขอให้ทุกคนเตรียมเอกสารที่จำเป็นสำหรับการเลือกตั้งเช่นบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรหลักฐานราชการที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน คุณคิดว่าการเตรียมเอกสารเหล่านี้จะช่วยลดปัญหาการลงคะแนนเสียงที่ไม่สุจริตหรือไม่มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย ในที่สุดนายสันทัดก็ได้สรุปว่ากิจกรรมรถโชว์ครั้งนี้เป็นพลังร่วมของชาวจังหวัดศรีสะเกษ ในการแสดงเจตจำนงที่จะให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายภายใต้สโลแกน ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงซึ่งเป็นข้อความที่สำคัญและควรให้ความสนใจอย่างยิ่ง และอย่าลืมว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.จะลงพื้นที่สังเกตการตรวจรับวัสดุอุปกรณ์ในการเตรียมความพร้อมการลงคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่ ห้า แทนตำแหน่งที่ว่างที่หอประชุมโรงเรียนขุนหาญวิทยาสอนอำเภอขุนหาญซึ่งเป็นการยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความโปร่งใสและสุจริตอย่างแท้จริง คุณมีความมั่นใจในระบบการเลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย